สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์การบันทึกโปรแกรม Robot NACHI มาเก็บไว้ใน FLASH DRIVE นะครับ ทำ Handy Drive หรือ FLASH DRIVE เสียบด้านหลังทิศเพนแดน บิดกุญแจที่ตู้ control NACHI ไปด้านรูปมือครับ บิดสวิตช์ที่ทิศเพนแดนไปด้านที่เป็นรูปมือนะครับ กดบนทัชสกรีนคำว่าไฟล์หรือรูปที่เป็นแผ่นดิสก์ใช้ลูกศรกดขึ้นลงเพื่อเลือกเมนูแรก คือคำว่าไฟล์ Copy กด Enter จะเจอหน้านี้นะครับ ดูจากคลิป เราสามารถแบ่งหน้าจอออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนบนคือต้นฉบับหรือต้นทางที่เราจะ Copy ไปเก็บนะครับ ด้านล่างเป็นพื้นที่ที่เราจะสำรองข้อมูล หรือเก็บไฟล์ที่เรา Copy จากด้านบนนะครับ คือเราจะ Copy ไฟล์จากส่วนบนลงไว้ในที่ส่วนล่าง เรามารู้จักกับเมนูต่างๆ หรือความหมายต่างๆของแต่ละช่องนะครับ เริ่มจากช่องในกรอบสี่เหลี่ยม ขยายออกมาด้านบนตรงลูกศรชี้นะครับ ช่องนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนบนจะมีอักษรคำว่า Memory ในที่นี้หมายถึงที่เก็บข้อมูลในนาชิ อีกแถวหนึ่งจะเขียนว่า tpext dot mem เป็นที่เก็บข้อมูลภายนอกนาชิ เช่น FLASH DRIVE เรานะครับ ส่วนด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยม จะเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในไดรฟ์ที่เราเลือกด้านบนนะครับ เช่น ตอนนี้เราเลือก Memory แสดงว่าโฟลเดอร์อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ก็อยู่ใน Memory หรืออยู่ใน Robot NACHI ถ้าเราเลือกด้านบนเป็น tpext dot mem ก็แสดงว่าโฟลเดอร์ในกรอบสี่เหลี่ยม เป็นของ Memory ภายนอก หรือ FLASH DRIVE เรานะครับ ช่องนี้ให้เลือกไฟล์ไว้นะครับ ช่องนี้จะเป็นไฟล์จากโฟลเดอร์ที่เราเลือกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายนะครับ เป็นไฟล์โปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับ ผมได้อธิบายครบทุกช่องแล้วนะครับ ช่องที่อยู่ขีดด้านล่างต่ำกว่าขีดสีแดง ก็จะเหมือนช่องด้านบนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เราจะเลือกช่องต่างๆบนหน้าจอ โดยการใช้ลูกศรซ้ายขวานะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ กดลูกศรด้านซ้าย แถบสีน้ำเงินจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กดลูกศรด้านขวา แถบสีน้ำเงินจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ แถบสีน้ำเงินอยู่ช่องไหน เราก็สามารถเลือกช่องนั้นได้นะครับ เช่นกรอบสีน้ำเงินอยู่ช่องโฟลเดอร์ เรากดลูกศรขึ้นลง ก็จะสามารถเลือกโฟลเดอร์ได้ เราจะทดลองบันทึกโปรแกรมจาก Robot NACHI มาเก็บไว้ใน FLASH DRIVE นะครับ กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนแถบสีน้ำเงินให้ไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับใช้ลูกศรขึ้นลงเลือก Memory กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อให้เลื่อนมาที่กรอบสีแดง กดลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกไฟล์กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนไปเลือกในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ กดลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกโฟลเดอร์โปรแกรมใช้ลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนแถบน้ำเงินให้มันอยู่ในกรอบสีแดง ใช้ลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกโปรแกรมที่เราจะ Copy กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อ ให้แถบน้ำเงินมาอยู่ในกรอบสีแดงนะครับ กดลูกศรขึ้นลง เพื่อเลือก ที พี อี เอ็กซ์ อี ดอท เมม นะครับ กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อให้ แถบน้ำเงินมาอยู่ในกรอบสีแดง กดลูกศรขึ้นลง เพื่อเลือก โฟลเดอร์ที่เราจะเอาไปเก็บนะครับ ในตัวอย่างผมจะเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Test เมื่อสีน้ำเงินอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้กด Enter กดรูปแผ่นดิสหรือ Execute มุมขวาล่างนะครับ กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลือก Yes แล้วกด Enter กด R เพื่อให้ กรอบนี้หายไปนะครับ ตอนนี้โปรแกรมที่เรา Copy เข้ามาอยู่ใน Flash Drive เราแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ